ขอต้อนรับสู่งานชื่นใจได้เรียนรู้ภาคเรียนวิริยะปีการศึกษา 2567 ของพวกเราห้อง 3/2 ครับ ครั้งนี้พวกเราจะมานำเสนอหัวข้อวิจัยในเรื่องเล่นให้เป็นเรื่องครับ
ภาคเรียนนี้พวกเราได้เรียนรู้เรื่องแรงและการเคลื่อนที่ พวกเราจึงเกิดความคิดที่จะประยุกต์ใช้หลักการเรื่องแรงและการเคลื่อนที่มาพัฒนาหรือซ่อมแซมของเล่นให้เล่นได้สนุกประหยัด ปลอดภัยและเล่นได้นานขึ้นค่ะ พวกเราใช้ของเล่นเพื่อเป็นสื่อกลางในการเข้าถึงแนวคิดและหลักการทางวิทยาศาสตร์ ของเล่นที่พวกเราประดิษฐ์ขึ้นเองนี้อาจจะไม่ใช่ของเล่นที่มีรูปลักษณ์สวยงามน่าเล่นเท่าของเล่นสมัยใหม่ ที่วางขายตามท้องตลาด แต่พวกเราอยากให้ทุกท่านเปิดใจและร่วมเรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ ที่ว่าจะนำหลักการของแรงและการเคลื่อนที่มาสร้างสรรค์ของเล่นได้อย่างไรค่ะ
ต่อมาเราจะเอาของเล่นเก่ามาทดลองเล่นใหม่ครับ
แล้วเราก็จะตั้งคำถามที่ว่า จะนำของเล่นเก่าทำให้น่าสนใจได้อย่างไรค่ะ
แล้วเราก็สืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับแรงครับ
แล้วเราก็ต้องตั้งสมมติฐาน เรื่อง งานวิจัยค่ะ
แล้วเราก็ต้องวางแผนขั้นตอนการพิสูจน์สมมติฐานของเราค่ะ
แล้วเราก็ต้องเตรียมอุปกรณ์ค่ะ เราจะต้องประดิษฐ์ แล้วก็จะต้องลองเล่นออกแบบตารางบันทึกผลการทดลอง แล้วก็จะต้องทดลองพร้อมกับจดบันทึกด้วยค่ะ
แล้วเราต้องออกแบบและลงมือประดิษฐ์ของเล่นพัฒนาของ เล่นตอนภาคสนามค่ะ
แล้วเราก็จะต้องนำของเล่นมาทดลองเพื่อให้ได้ผลการทดลองค่ะ
ต่อไปจะเป็นสรุปผลที่คุณพ่อคุณแม่จะได้ รับฟังในวันนี้ค่ะ
แรง 3 4
โลกเรามีสิ่งน่ารู้ซ่อนอยู่มากมายให้เราได้เคลื่อนไหว ได้ในทุกๆวัน ของที่มีอยู่รวมในนั้น อยากให้ลองเรียนรู้ ด้วยกัน อยากให้ของไปข้างหน้า ต้องใช้แรงผลักดัน ชักกระเยอะด้วยกันเรียกว่าแรงเหวี่ยงช่วยให้ตัวเราติดพื้นแรงดันอากาศทำให้ของลอยนานๆเคลื่อนที่ช้าจนหยุดเป็นแรงเสียดทานแรงพยุงลอยตัว ไม่ทำให้เราจมน้ำลงไป
ทั้งหมดทำความเคารพ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ผมชื่อมาร์คนามสกุลพงกุลชื่อเล่นชื่อใจแอนอยู่ชั้น3/2เลขที่27เนื่องจากจูจูไม่มาผมเลยต้องปรับการนำเสนอครับ ชื่องานวิจัยของผมคือ เปรียบเทียบตัวปล่อยที่ทำจากเปรียบเทียบตัวปล่อยเครื่องบินที่ทำจากสปริงกับหนังยางครับ สมมติฐานของผมคือ ตัวปล่อยที่ทำจากหนังยางจะไปได้ไกลกว่าตัวปล่อยที่ทำจากสปริง ตัวปล่อยที่ทำจากหนังยางได้ เวลาได้ระยะทาง 16.93 เซนติเมตรครับ ตัวปล่อยที่ทำจากสปริงได้ระยะทาง 15.5 เซนติเมตรครับ ซึ่งสอดคล้องกับสมมติฐานเพราะ หนังยางมีแรงผลักมากทำให้ เครื่องบินไปได้ไกลครับ ต่อไปจะเป็นการเผยตนครับ เป้าหมายของผมในภาคเรียนนี้คือใส่ใจเข้าใจผู้อื่นไม่ว่าเพื่อนครับ โดยวิธีการถ้าโมโหจะ ดื่มน้ำนับ1 ถึง 10แล้วเดินหนีครับ ผลคือผมสามารถกำกับตนเองได้ดีขึ้นและเข้าใจเพื่อนมากขึ้นครับ สิ่งที่จะนำไปพัฒนาต่อในภาคเรียนหน้าคือจะไม่ว่าเพื่อนและเข้าใจเพื่อนให้ได้ครับ ต่อไปผมจะลองสาธิตวิธีการเล่นเครื่องบินครับ มีผู้ปกครองคนไหนอยากเล่นไหมครับ จับตรงนี้ ไม่หมายถึงมือจับตรงนี้ ปล่อยลงไป จากนั้นก็ปล่อย ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
สี่เอิงเอยชะเอย สวัสดีค่ะคุณแม่คุณพ่อพวกเราจะขอเชิญมาชื่นใจ แรงแรกคือแรงผลักดันทำให้ของนั้นเคลื่อนที่ไปได้ แรงที่สองก็คือแรงดึงลากของมาถึงตัวเราเร็วไว แรงที่สามคือแรงเสียดทานนั่นมันคือการต้านวัตถุไว้ แรงที่สี่คือแรงพยุงลอยน้ำบุ๋งบุ๋งอย่างเช่นเรือใบ แรงที่ห้าคือแรงต้านอากาศวัตถุนั้นอาจลอยไปมาได้ แรงที่หกคือแรงโน้มถ่วงนิวตันนอนท่วมใต้ต้นไม้ใหญ่ เรียกโจทย์ทั้งหกแรงไม่มีขัดแย้งไม่ว่าใครใครเอชา เอชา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 น้อยแม่
ทั้งหมดพนมมือ นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน
ขอส่งไมค์ให้คุณยายส่งไมค์ที่ฟาร์มส่งมาอันเนี้ย
มากี่ครั้งก็ชื่นใจนะคะ ก็คือได้เห็นพัฒนาการของเด็กๆลูกๆทุกคนนะคะ ที่เก่งขึ้นแล้วก็แบบมีการนำเสนองาน คือรู้เลยว่าที่นำเสนอก็คือเกิดจากการที่ได้ปฏิบัติจริงๆนะคะ แล้วก็บอกด้วยความเข้าใจแล้วก็คุณแม่ก็ได้ความรู้ทุกครั้งที่มาร่วมงานจะตื่นเต้นทุกครั้งเลยว่า ลูกๆจะนำเสนออะไรให้คุณแม่คุณพ่อดูนะคะ วันนี้ก็คือได้ความรู้เรื่องแรงนอกจากเดิมที่อาจจะของเล่นชิ้นหนึ่งคุณแม่ไม่เคยคิดเลยว่าแบบเฮ้ยมันจะใช้แรงเยอะขนาดนี้มีทั้งแรงโน้มถ่วงแรงต้านอากาศแรงผลักหรือแรงเสียดทานที่เกิดขึ้นนะคะ อันนี้ก็คือขอบคุณแล้วก็ขอบคุณคุณครูทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่คอยดูแลแล้วก็สั่งสอนให้ลูกๆเติบโตมาอย่างดีแล้วก็มีความสุขทุกๆคนขอบคุณค่ะ
ก็ ปีนี้นะครับก็ได้เห็นความ ที่ ลูกๆนะครับได้โตขึ้นนี่ขนาดแค่ป.3 นะครับยังรู้จักคำว่าคิดและดัดแปลง เราให้คำตอบตัวเองได้ตั้งสมมติฐานตัวเองได้ นะครับผมก็คิดว่าเมื่อกี้อย่างที่ มีลุงนะครับได้มาบอกว่า ดัดแปลงจากของที่มีปัจจุบันที่ใช้ ที่เหลือใช้แล้วนำมาใช้มาดัดแปลงให้เป็นของเล่น นะครับก็จะทำให้เด็กน้องลูกเราเนี่ยจะได้รู้ว่าสิ่งไหนที่มันจะไปเป็นขยะนะครับก็มาดัดแปลงทำแบบนี้ได้นะครับวันนี้ก็ ดีใจนะครับ ตอนแรกว่าจะไม่มานะครับเพราะเขาขี้อายแต่วันนี้ก็ นะ ก็ มาก็ชอบมีคำพูดนะครับว่าพ่อไม่เคยร่วมกิจกรรม วันนี้ก็ออกมาพูดให้แล้วนะ ขอบคุณคุณครูด้วยครับ
ดีใจมากดีใจมาก